รีวิวระบบตรวจสอบเสาแบบใหม่มีอะไรบ้างนะ ไปดูกัน สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ ก็ วันนี้ผมจะมาให้ดูนะครับ ตัว เว็บที่ใช้ในการตรวจเสา นะฮะเว็บที่ใช้ในการตรวจเสาคนที่ตรวจเสาตัวอะไรก็รู้ดีอยู่แล้วนะฮะ ว่าเข้าไปที่ไหนนะฮะลิงก์เดี๋ยวผมจะเอาไว้ที่คอมเมนต์แล้วกันนะครับ ก็ สอบก็ต้องมาสอบที่นี่นะใครอยากจะเป็น ขอเสาก็ต้องมาเริ่มนะฮะเริ่ม สอบที่นี่นะสอบเป็นผู้ขอเสาก่อน แล้วก็จะได้ตรวจเสาด้วย นะครับแล้วก็ในนี้มีอะไรบ้างนะฮะก็ <coughs> หน้าแรกจะเป็นตัวอย่างเสาที่ขอได้นะครับอย่างเนี้ยก็ เป็นอะไรอ่ะ เป็น ศาลพระภูมินะครับ อันที่สองเกณฑ์ก็คือกฎนะฮะในการขอเสาต่างๆก็ควรจะอ่านนะครับ ศึกษาให้ดีแล้วก็ตรวจสอบ <coughs> นะฮะตรงตรวจสอบก็จะเป็นการตรวจเสาเดี๋ยวผมจะมาดูอีกทีหนึ่ง การมีส่วนร่วมนะฮะการมีส่วนร่วมตรงนี้ก็คือเสาที่เราขอทั้งหมดเนี่ยนะฮะนี่มันจะอยู่ตรงนี้ ยอมรับไม่ยอมรับ ถอนแล้วนะฮะทุกอย่างอยู่ในนี้หมดนี่ฮะอันนี้ผมขอไปทางเข้าคอสโมบาซ่าก็จะมาดูตรงนี้ได้ว่าอยู่สถานะไหน อยู่ในคิวอย่างนกแก้วเนี่ยอยู่ในการโหวตก็คือโหวตกันอยู่นะครับแต่ถ้าอยู่ในคิวเนี่ยเรายังสามารถเข้าไปแก้ไขได้ด้วยนะว่าเฮ้ยแก้ไขคำอธิบายอะไรต่างๆนะครับ แต่ถ้าอยู่ในการโหวตแล้วไม่ได้ นะครับ สถานะมีเยอะมากเลยครับนี่ นะฮะมีอุทธรณ์ด้วยนะครับผมอุทธรณ์อันไหนไปสักอันหนึ่งไม่มีละมั้ง อุทธรณ์ ไม่มีนะครับ แต่ก็มีผ่านไปแล้วนะครับ แล้วก็ นะครับ มันจะมีเสาอัปเกรดนะขอดูหน่อยเซ อัปเกรด เนี่ยอัปเกรดถัดไปคืออะไรนะครับอัปเกรดถัดไปก็คือเวลาเราตรวจสอบเสาแล้วนะฮะนี่ให้ดูวงกลมตรงนี้นี่ นะฮะ ปืดเนี่ยฮะ ถ้าตรวจเสาเยอะๆจนครบ 100% เสาที่อัปเกรดก็จะเหมือนเขาเรียกอะไรดีอะ ลัดคิวไปตรวจก่อนนะฮะได้ตรวจเร็วขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนพวกนี้ก็เป็นโปรไฟล์นะ แล้วก็มาดูที่ตรวจสอบกันก่อนนะฮะที่ตรวจสอบมันเป็นอันใหม่นะ ฮะเป็นอันใหม่ นะครับเป็นรูปแบบใหม่ละกันมีอะไรบ้างนะฮะมีรายงานมีข้ามมีส่งนะครับ ปุ่มรายงานก็เอาไว้รายงานสำหรับ คนที่เขาส่งมาแล้ว มันไม่ค่อย work นะครับมันมีนะฮะเขียนด่าก็มีนะครับ การละเมิดก็เนี่ยฮะใช้คำที่ไม่เหมาะสมเช่นเสาบางเสาเนี่ยใช้คำหยาบเลย นะครับ นะก็สั่งให้ละเมิดแล้วขอโทษนะครับใครที่ใส่มาแบบ มั่วๆคิดว่าเป็นเรื่องสนุกนะ ถ้าเขารายงานมีคนรายงานเยอะๆคุณอาจจะไม่ได้ขอเสาอีกตลอดไปเลยนะครับอันนี้บอกไว้ก่อน นะฮะ สถานที่ปลอมมีครับใช้รูปตัดต่อบ้างใช้รูปใน อะไรในเน็ตบ้าง นะฮะใช้รูปจากสถานที่หนึ่งแต่ปักเสาหน้าบ้านตัวเองก็มีเยอะแยะนะครับ มีอิทธิพลต่อผู้ตรวจสอบก็คือแบบใช้คำโน้มน้าวนะหรือแบบสัญญาว่าจะให้อะไรก็ว่าไปอันนี้นะฮะ แล้วก็เนื้อหาโจ่งแจ้ง นะฮะเนื้อหาโจ่งแจ้ง อันนี้ผมไม่รู้นะเนื้อหาโจ่งแจ้งกับเนื้อหาไม่เหมาะสมนี่มันอะไรส่วนใหญ่ผมก็ใช้อันบนนะฮะ3อันบนนะครับ ข้ามก็ ถ้าสมมุติเราไม่แน่ใจกับเสานี้นะครับก็ข้ามไปก่อนเพราะว่าบางทีเสาเราไม่อยู่ในพื้นที่นะ เราไปตัดสินแบบลังเลลังเลตัดสินแบบให้หรือไม่ให้ไปเนี่ยก็ส่งผลต่อเราเหมือนกันนะครับ มาดู ชื่อและคำอธิบายนี่ก็เป็นชื่อที่เขาส่งมานะฮะทริปเปิลชายนะฮะ สาร3อันนี่สาร3อันนี่เขาก็จะมีรูปนะส่งมา แล้วก็รูปสนับสนุนนะฮะแล้วก็จะมีแผนที่ให้ดูนะฮะนี่ ผมขอดูหน่อยนี่ เราสามารถใช้นี่ Street View เข้าไปดูได้แต่ว่าอันนี้เข้าไปดูไม่ได้นะ เข้าไปดูไม่ได้แล้วก็ Satellite นะฮะ มีศาลจริงแหละฮะเนี่ย3อันนะนี่เท่าที่ผมดูนะ มีศาลอยู่ตรงนี้จริงแหละแต่มันเข้าไม่ได้ นะฮะเข้าไม่ได้หรือเปล่าหรือว่ายังไงอ๋อเข้าได้แหละนะฮะ นี่ศาลได้อยู่แถวนี้ อ๋อเป็นอพาร์ตเมนต์นะครับซึ่งจริงๆเนี่ย แล้วเขาจะถามตรงนี้นะฮะว่าซ้ำป่ะซ้ำจากเสาที่มีไหมก็ไม่ซ้ำนะครับ แล้วก็ยังให้ตรวจสอบว่าไอ้เสาเนี้ย ที่เขาขอมาเนี่ย มันปลอดภัยไหมหรือว่ามันโอเคเปล่านะครับ ถ้ามันดูแล้วมันโอเคนะเนี่ยผมนั่งเล่นข้างนอกได้อะไรเงี้ยผมก็กดเครื่องหมายนี่ใช่ หรือถ้ามันดูแล้วไม่ใช่กดตรงนี้ครับ บางคนอาจจะคิดว่าเป็นสถานที่ส่วนบุคคลแต่สำหรับผมเนี่ยยืนเล่นได้ผมเอาให้นะ สถานที่สำหรับผู้ใหญ่ก็ร้านเหล้า นะสถาน18บวกต่างๆโรงเรียนอายุไม่เกิน15ก็ตั้งแต่อนุบาลจนถึงม.6 นะครับไม่ผ่านนะครับ สถานที่ละเอียดอ่อนก็ เช่น อะไรดีอะเป็น สถานที่ที่แบบอย่างทหารศาลอะไรเงี้ยครับ กีดขวางการปฏิบัติงานฉุกเฉินก็ เช่น อะไรดี อ๋อสถานี สถานีดับเพลิง โรงพยาบาล อะไรเหล่านี้นะครับ generic business นะครับก็คือ business ทั่วไปอย่างเช่นเซเว่นนะอันนี้ก็ไม่ได้นะแต่อันเนี้ยผมมองว่าเสาเขาตั้งอยู่ข้างในก็จริงในรั้วก็จริงแต่ว่ามันสามารถยืนเล่นข้างนอกได้ นะครับ ผมให้ผ่านไปแล้วกัน safe นะฮะ location มัน safe หรือเปล่านี่ผมลองกดไม่ดูอ๋อ ไม่ นี่ safe ไหมก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะปลอดภัยอยู่ ความถูกต้อง นะฮะความถูกต้องของข้อมูลเนี่ยฮะถ้าเรากดไม่พอใจก็ชื่อไม่ดีคำอธิบายได้ดีละเมิดอะไรต่างๆตำแหน่งไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยก็ มาใส่เหตุผลได้แล้วก็มีใส่เหตุผลอื่นๆได้ด้วยนะครับอันนี้ผมก็โอเคนะครับ ถาวร สามารถระบุได้ก็คือสถานที่เป็นวัตถุถาวรหรือเปล่า ถ้าไม่ล่ะนี่ถ้าไม่ก็ อาจจะยกเลิกเลยนะฮะ สิ้นสุดการตรวจเลยนะฮะแต่อันนี้ดูถาวรอยู่นะครับ เข้าสังคม สถานที่นี้เหมาะกับการพบปะของผู้คนหรือไม่นะครับ ก็จริงๆก็ไม่นะ ไม่ไหม ก็ไม่นะไปรวมตัวกันหน้าคอนโดหรือว่าอพาร์ตเมนต์เขามากๆก็ไม่ได้ออกกำลังกายก็ไม่นะครับ เหมาะกับการสำรวจหรือไม่นะคิดว่าเป็นสถานที่ที่สำคัญต่อชุมชนไหมก็ไม่นะครับ ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะแล้วก็นี่นะฮะอันนี้คือการตรวจของผมนะ ในเสาใหม่ประมาณนี้ครับ นี่ฮะ มาอีกแล้วศาลพระภูมิ ศาลพระภูมิบ้านใคร นี่ศาลพระภูมิแล้วก็โอ้โหพี่เอ้ย พี่ศาลพระภูมิพี่อยู่ตรงนี้ปะผมมองไม่เห็นเลยเนี่ยคือเวลาถ่าย อ๋ออยู่ตรงนี้อยู่ข้างถนน นะฮะแล้วก็เสาเขาขอตรงนี้ผมขอดูหน่อยปืดมีจริงเปล่า นี่เสาเขาอยู่ตรงนี้ก็มีจริงนะครับก็นี่ ปลอดภัยไหมปลอดภัย safe ไหม safe ถูกต้องไหมถูกต้องถาวรไหมถาวรเข้าสังคมได้ ยืนได้ประมาณ 5-10 คนแหละงั้นรถชนตาย ออกกำลังกายได้ไหมโอ้โหจะออกกำลังกายหน้าศาลพระภูมิก็ได้นะครับเบาๆ ไม่เอา <laughs> มันก็ไม่ได้สำคัญมากนักนะครับนี่ นี่นะฮะ นี่เขาจะบอกว่ามันเป็นอะไรเป็นโบสถ์เป็นศาลเจ้าเป็นวัดนะฮะผมก็เป็นศาลเจ้าพระสงฆ์ เนี่ยครับก็ทุกเช้าผมก็จะมาตรวจสอบอะไรประมาณนี้ นะครับอันนี้เป็นการตรวจแบบใหม่นะเผื่อใครงงนะครับ ที่จะงงกันมากเลยก็คือกฎเนี่ยห้ามซ้ำคือจริงๆมันต้องใช้คำว่าไม่ซ้ำ นะครับไม่ซ้ำผมเสนอเปลี่ยนไปละไม่รู้เขาเปลี่ยนให้หรือเปล่า เนี่ยนะฮะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าไอ้เสาเนี่ยมันไม่โอเค คุณก็สามารถระบุได้เลยว่าเฮ้ยมันเป็นสถานที่ส่วนบุคคลนะ อะไรเงี้ยมากดไม่แล้วก็จัดการแล้วมันก็จะไปเลยล่ะนะครับ ประมาณนั้นแต่อันนี้ผมก็ยังปกติผมก็ให้นะ อะไรแบบเนี้ยเนี่ยเขามันอยู่ข้างนอกอยู่ในซอยอะไรเงี้ยผมให้แหละ นะครับ คือผมไม่ได้เคี่ยวนะเวลาตรวจจะมาเข่งกดอะไรกันนักหนาวะ <laughs> นะครับเข้าสังคมได้ไหมเนี่ยก็ผม คิดว่าไม่ควรไปยืนแถวนั้นนะ ออกกำลังกายก็ไม่นะ อันนี้สำรวจไหมก็ไม่นะป้ายบอกชื่อสถานที่ครับนี่ แล้วก็ส่ง Tree House Cafe เอาละ Tree House Cafe นี่ฮะเขาเป็นคาเฟ่เล็กนะ แล้วนี่คุณถ่ายแล้วข้อมูลสนับสนุนควรจะถ่ายจากข้างหน้านะ เนี่ยถ่ายมาแบบนี้มันไม่รู้เรื่องนะครับ แล้วไม่มีแบบ Street View ให้ดูด้วยเนี่ยไม่มีนะฮะ satellite ก็ไม่มีเนี่ยฮะเสามันไม่มีถ้าอย่างเงี้ยผมไม่รู้แล้วผมไม่ใช่คนในพื้นที่ผมจะกดข้าม ผมจะไม่ตรวจ นะฮะ นี่ศาลาทรงงานนะนี่ศาลาทรงงานจริงป่ะเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะฮะมีศาลาให้เล่นนะ นี่เขามี นี่เขามี Street View จากตรงนี้ได้อยู่นะครับ ก็ผมให้นะครับปลอดภัยไม่ปลอดภัยทีนี้ผมขอดูหน่อยว่าเอ๊ะโหนี่มันอยู่ไหนเนี่ย Street View ไปไม่ถึงเลยบ้านนอกมากอยู่แถวโรงเรียนอยู่อะไรเงี้ยก็ พอได้อยู่แหละครับเนี่ยดูจาก satellite นะ นี่ฮะ ก็เป็นสถานที่ที่น่าจะได้แหละแต่มันไกลผู้คนเหลือเกินนะครับ ผมให้นะ ถาวรเข้าสังคมอุ้ยมาได้เลยเป็นร้อยอ่ะผมดูแล้วอะนะฮะ ออกกำลังกายได้ครับควรไปสำรวจครับ เป็นอาคารแล้วกัน ไม่ใช่อ่ะ นี่เป็นศาลานะ ศาลา ศาลา ไม่ใช่ คิดก่อน ศาลา โครงสร้างศาลา ศาลาโครงสร้าง เอ๊ะทำไมศาลา ศาลา พื้นที่เปิดแล้วกันผมใส่ไปประมาณนี้นะ พื้นที่เปิดเป็นภูมิทัศน์ เขาทำไมให้เลือกเยอะจังวะ ผมใส่เป็นอื่นๆแล้วกัน นี่ไม่แน่ใจผมก็ ใส่เป็นอื่นๆไป เป็นอาคารทางประวัติศาสตร์ไหมก็ไม่เชิงนะครับ อ่ะก็ในนี้เขาอธิบายมาเป็นอย่างนั้นนะก็ส่งไปตามนั้นแล้วกันอ่ะ PW ผลิตศาลาอุทยานโอ้นี่ในอุทยานแห่งชาติ นี่เห็นไหมมันจะไม่มี Street View แต่ว่ามันจะมีแบบคนที่เขาถ่ายไว้ใกล้ๆนะอย่างเงี้ย นะฮะ ขอดูหน่อย Satellite ตรงไหมมีศาลาตรงนี้ไหม ก็เหมือนจะมีนะเหมือนจะมีศาลาตรงนี้อยู่นะฮะผมดูตรงนี้ โอ้โห นี่มันอยู่ในป่าในดงเลยนี่ นะครับก็ถ้าเป็นแบบนี้ผมก็ ให้ได้อยู่นะ ให้ได้อยู่เอ๊ะเดี๋ยวมันซ้ำกับอันนี้ป่ะเนี่ย อ๋อไม่ซ้ำคนละอย่าง อ่ะไป ผมให้หมดแหละ นะฮะ นี่ ออกกำลังกายได้สำรวจควรไปใช่ศาลาครับ ศาลาอะไรก็ไม่รู้ครับ นี่ อ่ะผมก็ตรวจง่ายๆแบบนี้แหละคือ ผมไม่ได้เคี่ยวนี่อันนี้ Top Daily นี้ ปกติผมไม่ให้นะเพราะว่ามันเป็น Genetic Business เนี่ยอ่ะส่งไป เนี่ยแค่นี้เลยวิธีการตรวจ นะครับประมาณนี้ผมจะตรวจอยู่ประมาณนี้นะครับคือขอมาคุณขอมามั่วๆไม่ได้หรอกนะครับ เขามีระบบตรวจเขาอยู่นี่ Follow Me Cafe นะฮะอย่างอันเนี้ยมันอาจจะเกิดขึ้นทีหลังนะ Follow Me Cafe ผมก็บางทีผมก็จะต้องไปดู Satellite เห็นไหม อาคารเขาอยู่นี่เพิ่งสร้างใหม่เลยแต่ว่าใน Street View เนี่ย มันเก่า เนี่ย Street View มันเก่าเห็นไหมนี่เนี่ยนะพอขยับมาอีกหน่อยเจอแล้ว นะฮะ นี่ Follow Me เห็นไหม Follow Me เห็นไหม พอขยับมานิดเดียวเองนะฮะเจอแล้วผมก็ต้องเนี่ยถ้ามาอยู่ตรงเนี้ยจะไม่เห็นนะ จะเห็นเป็นตึกเก่า อย่างเงี้ยนะฮะบางทีเราต้องขยับไปหน่อยนี่ไปดูหน่อยนี่ของเขาอยู่นี่ นี่เห็นไหมขยับออกมาก็หายไปเหมือนกันนี่แต่ว่าขยับมาเนี้ยมันจะมีบางทีเราต้องดูละเอียดหน่อยนะครับ เนี่ยแสดงว่าอันเนี้ยมีจริงนะฮะก็มี ใช้ได้นะฮะแต่ว่าติดหมามาด้วยนี่สินะครับ ความถูกต้อง คือไม่น่าติดหมามานะคือผมไม่อยากให้ติด นะครับไม่อยากให้ติดหมามานะฮะ เอาไงดี นะฮะ ภาพถ่ายไม่ดีแล้วกันนะครับภาพถ่ายไม่ดีนะฮะ ภาพถ่ายไม่ดีแล้วก็นี่ผมใส่ ถ่ายติดหมา เนี่ยคือแทนที่จะผ่าน นะครับคือถ่ายติดหมาเนี่ยมันไม่ work ไม่ work ตรงที่เขาตั้งใจเลยเมื่อกี้ ตั้งใจจะถ่ายติดหมานะฮะอันนี้ผมไม่โอเคนะครับ แทนที่จะผ่านนะครับก็อาจจะไม่ผ่าน นี่พระศิวลีนะฮะมีคนโอ้โหถ่ายมุมสูงไว้ ก็มีคนขอไว้ตรงนี้นะ ปึ๊บปึ๊บ ก็น่าจะได้แหละนะครับ ผมให้ผ่านไป นะฮะ ผมไม่สนนะผมให้ผ่านหมด อะไรที่มันดูแล้วแบบสถานที่แถวนี้ก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วด้วยนะครับ นี่เป็นรูปปั้น ผมให้ผ่านหมดนะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เนี่ยมอเตอร์ไซค์ parking เงี้ยมันไม่ผ่านอยู่แล้วครับ นะไม่ผ่าน นะ ไม่ผ่าน กีดขวางการปฏิบัติงานฉุกเฉินไหมก็ไม่นะแต่ว่ามัน ไม่ได้อ่ะ มันผิดกฎเลยอ่ะนะฮะเนี่ย มันผิดกฎ กีดขวางด้วยนะครับเพราะจอดรถไม่ได้เอางี้ละกันนะฮะ ประมาณนี้ครับประมาณนี้นะให้ดูประมาณนี้ละกันนะครับวิธีการตรวจแล้วคนขอก็ดูหน่อยนะฮะเขามีวิธีการตรวจแบบนี้แหละนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ